จากกรณีการหายตัวไปของบอลเมธาเจ้าของดารุมะซูชิ ร้านบุฟเฟ่แซลมอนอาหารญี่ปุ่นที่ขายบัตร Voucher ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก่อนมีผู้ซื้อระบุว่าไม่สามารถใช้งานได้จริง และนำไปสู่การปิดเพจ Facebook และเว็บไซต์จนมีผู้เสียหายออกมาแจ้งความมากมายจนต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประจำสนามบินสุวรรณภูมิจับกุมตัวบอนนี่ได้ ระหว่างเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ โดยมีการคุมตัวไปสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค โดยบอนนี่เดินทางมาจากไทเปไต้หวัน มายังสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งออกมาจากเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐ และอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากหลังจากที่เพจดัง God of War วี สอง ได้ออกมาเผยแพร่ภาพจาก IG ของบอนนี่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบอนนี่ใช้ชีวิตสุดหรู ข้าวของเครื่องใช้ล้วนเป็นแบรนด์เนมทั้งหมด โดยมีข้อความระบุว่าชีวิตดีดีหลอกเงินแซลมอนไปปนเปื้อผัวที่ต่างประเทศ จนล่าสุดมาร์คอดีตแฟนหนุ่มของบอนนี่ดารุมะซูชิที่ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ออกมาขอเคลียร์ประเด็นร้อนโดยระบุว่าตนเองเลิกกับบอนนี่นานแล้วเกิน สามถึงสี่ ปี อย่าเข้าใจผิด โดยภาพที่มีการเผยแพร่ทางโซเชียลนั้นเป็นภาพเก่า หากเข้าไปดูในภาพวันเวลาไม่ได้เป็นไปตามณปัจจุบัน โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพจาก Instagram Account ของบอนนี่ ซึ่งตอนคบหากันก็เป็นไปด้วยดี ซึ่งทางบอนนี่ที่บ้านก็ค่อนข้างมีฐานะ ที่ตนออกมาชี้แจงก็เพื่อไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิด และตนเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น หากมาย้อนดูไทม์ไลน์ ตนเองเดินทางมาอยู่อเมริกาตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่มีทางที่จะเดินทางมาพร้อมกันแน่นอน และวอนชาวเน็ตหยุดขุด สื่ออย่านำเสนอ fake news เพราะว่ากระทบในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก การใช้ชีวิตที่อเมริกา รวมถึงการทำธุรกรรมต่างๆ ถ้าโซเชียลขุดไม่จบเรื่องนี้ต้องพึ่งกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ในทุกช่องทางสื่อออนไลน์ ตนเองได้มีการเก็บหลักฐานพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งทางครอบครัวของตนไม่โอเคกับเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตนเลย มันไม่แฟร์กับคนคนหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสีย ความรู้สึกแรกเมื่อได้ทราบข่าวอดีตคนรักโกงเงินบอกเลยว่าค่อนข้างตกใจ แต่ส่วนตัวคิดเห็นว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องนี้ การที่จะออกมาตอบคำถามที่ไม่ใช่เรื่องของตน สุดท้ายฝากถึงสังคมที่เสพข่าวว่าอยากให้เสพข่าวในข้อเท็จจริง เลือกข่าวในการเสพ เพราะข้อมูลข่าวของตนเองที่มีการเผยแพร่ออกมานั้นมันเป็นเฟกนิวส์